เด็กระยะอ่อนเจอกันนะครับ สวัสดีครับพบกับช่วง NineMeow อีกครั้งนะเวลานี้เล่นพรีเมียมกันเด็กปัญญาอ่อนเราเป็น อะไรไม่บอก แต่ปกคลิปพูดแล้วละ มาเริ่มก่อนหลังลงตัวอย่างนี้ดีกว่า
ลง
ลง ลง วี เค
พี เค พี เค
เอ๊ะ
มีค่ากลุ่มรับเดือน
เชื่อเฮ้ย กูจะได้เล่นหรือเปล่าก่อนสิ ชิบหายแล้วเริ่มก่อนแล้ว
กระดาษ
ไดเมนชั่นโพลิส
โอเค เปลี่ยนสองใบ
คือคือทิ้งใบหนึ่งไว้ไว้ได้เลยใช่ไหม
เชิญ
เทิร์นจั่ว ไดโดไดโด
เห็นเลยแล้วกัน
เก็บเกียร์สามเป็นไดไคเซอร์ จั่วสอง
เปลี่ยนหนึ่งขึ้นมือ ได้ ไคเซอร์
เบียวกันเข้าไป
ทิ้งอีกใบหนึ่ง เปิดห้าหาเกรดสองต่ำกว่า
อ่ะให้ไหนจ๊ะ
หยิบเป็นจริง
โดนแน่เฮ้ย
ร่างดำกายใจดำดิด
จะได้โอเวอร์ขึ้นมือ
โคตรตัวดำ
เฮ้ยรู้ได้ไงเอาไปชัวร์มีมีลูกเต๋าปะ
ไม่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 เราไม่ใช้วิธีนั้น
เฮ้ย มันมีใบไหนกับใบไหนบ้าง
มันมีเริ่มก่อนกับเริ่มหลังแค่นั้นแหละ
มึงจำใบมึงจำลักษณะได้
จำไม่ได้
มันเขียนอยู่
มันเขียนอยู่ใช่
อ๋อเขียนเขียนเป็นกระดาษเหรอ
ใช่ เริ่มหลัง
เฮ้ย เฮ้ยขอได้ไหมคะ
ใบละห้าร้อยอ่ะ
ไม่ไม่เขาขายกันแค่สี่สิบบาท
ไม่ใบละห้าร้อย
พูดพูดอะไรพูดอะไร
มึงมึงทำอาร์ตเอง
ไปเลย
แล้วกูก็อยากทำร้ายเองอยู่แล้วจริง
แปดพันแวน
โนกาดูนะ
ขี้ ดี
อ๋อไม่ไปเริ่มรุ่นนี้มันมี
ชิค คีดิคอทิกา
ผ่านเลย
จัวหนึ่ง ไลท์ไคซาโด
ทำเลยเหี้ยเริ่ม
ไหล สอง
จั่ว
ไดเจ็ตคอไดเจ็ตคอ
เอ่อแชมเปี้ยน
แล้วก็
ไดเจ็ดแม่
แชมเปี้ยนหนึ่งแล้วกันนะ
ไดดับเบิลคอ รวมพลังหุ่นยนต์ต่างมิติ
ใช่
เฮ้ย
จวดเออไม่ต้องจวดด้วยวันไม่
เป็น หุ่นยนต์หุ่นยนต์ต่าง
จั่วแล้ว
ต่างมิติ
มิติ
ไม่
ได้
มันไรทำมันไม่จั่วไง
ไคเซอร์
ไรทับมันไม่จั่วไง
เอาทุกคลิปไปเฮีย
กูเลยไม่กูมีวุฒเทนไอ้กินไอ้กินเนี่ยสามอันแล้วไม่พูดกี่ทุกคลิป
ไอ้เหี้ย
แม่งในใครเจอกันอ่ะ
จั่ว
รอยันชาติหน้า
แล้วก็ได้ฟอนต์สองอันเลยแต่ต้องทิ้งมือหนึ่งของเทคไคซาโด
ทิ้งหนึ่งไว้
ทิ้งได้ดอกไหม โอ้เดิน
ได้เริ่มเอ่อเริ่มหลัง แปดพัน
ปล่อยครับ
แล้วได้ไคเซอร์โจมตีเลย
ปล่อยเลย
ถ้าได้ออกได้หนึ่งบวกหนึ่งคิ
มา
ป้องกันอ่ะ เช็คคือ normal second เช็คคือ
ออกเสีย
คีที่เขาที่
สามคิดเข้าเลยเหรอ
สามคีที่เขาเอาไปกิน
ยูจีนเออ
เริ่มเทิร์นจั่ว
ยูจิ
ผ่านเลยเลย
เฮ้ย ไม่มีจำอ่ะ
ไม่มี
จัว
ไม่อินเทอร์เน็ตจำเลย
ไลท์ เมโทรแฟลร์ดากอน
ลงอันนี้ออก
ออโต้ไม่โหออโต้ไม่ติด
เออ คอนี่ หมื่นแวน
โนกัน
เช็คต่อทิกเกอร์พลังข้างหลังจัว
ไม่เข้า
ผ่านเลย
เอาเทิร์น
กูตี
เดี๋ยวเดี๋ยวหันบอกเพื่อนมึงว่าเด็กดาจิเวลไม่ได้ใช้สมอง
ใช่
ใช่
อ่านเทคก่อนไอ้เหี้ย
บุรี
งั้นก็ ไอดอล
เฮ้ย
ไดไซ
อย่าบอกนะนายมีบทเบรกกันเหรอ
ฮะ
มีบทเบรกเหรอ เฮ้ย
ก็แย่แล้วสิ
อะไรมึงอะไร
เรามึงไลฟ์ทำไม
ไลผิดตัว
อะไรวะ
ไรดิอะไร
ปวดเฉย
ใจ ใจเซอร์
บวกไปห้าพัน
ฟอนหนึ่งให้แวนฟอนหนึ่งให้ข้าง
เออไม่กลับไม่กลับไม่กลับ ตั้งนานตั้งนานไม่กลับไม่กลับคิด
เขาโสดเลยเหรอมันบูท
แล้วก็ไตรเจเนเรชั่น
มาดิวะ
ออกมาเลยเอ็กซ์แกลัมปือ
เฮ้ย
งั้นจวดนะ
ไอ้แกหลบด้วยเหรอ
ไปแล้ว
เอ่อทิ้งหนึ่งใบทิ้งเป็นดอ
พลังถึง ถึงแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว อ๋อคุณโจมตีผิดปะ อ๋อครับ
ทิ้งเป็นดอ
งั้นก็
เอ่อ
รับโจมตีมาตีบ้านหนึ่ง
อันนี้บอกแวนครับปุ๊บเอาเกณฑ์หนึ่งออกมาได้
หงาย จัวบางกูดจะเป็น
มีสองเวฟจับ
สองแปดห้าหมื่นแปด
สองเวฟเวฟละหมื่นหมื่นหนึ่ง
หมื่นแปด ห้าแปด
สี่ได้
เด็กนี้เวฟลึกให้บอกไว้
ที่เดียว
ที่เดียว
คิดดีๆว่าจะปล่อยไม่ปล่อย
พีจี ทิ้งเกรดหนึ่ง
ใช่คือ
เจอเกรดสาม
ขี่ตีโคชิกา
มาดา
ขี้แวนพลังแวน ใช่คือ
เกรดสาม
ฝาตัวเช่คือ ฝาตัวเช่คือโอ้ย
แต่ยิงแดงไม่ได้เพราะว่าไม่มีบาสเลยนะ
ไม่มี
ลุกไม่ได้เลย
อะ
อันนี้หมื่น
พลังไม่ถึงแปดหมื่นแล้วก็สองหมื่นสามตีแวน
ปล่อยเลยสแตนทิกเกอร์อุ้ยใส่สแตนมาทำอะไรกันนะเออจริง
ว่าเลย
สแตนดอ
เริ่มจัว
กูรู้ก็ได้เหี้ยไล่มาแค่มือ
เอ้ย
ตอนที่ด้านซ้ายด้านขวาลง
ไปเลย
ไอ
เออ ไม่ใช่มึง
อีคิวที่ทำอะไรวะ
เอาไปนี่แล้วกัน
ได้จั่วหนึ่งใช่ไหม
คนนี้ปั๊บ
เมื่อโจมตี
เอ็กซ์แดนเอ็กซ์แกรบดากอน
ใช่ ชื่อการโชว์การ์ดห้า
โชว์เป็นตัว
ปุ๊บ
บูทยูจีน
ถ้าโตคุณมี การ์ดเกรด
ตัวนี้
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
สกิลทำงาน มือหนึ่งใบเสียบโซ
จบครั้งหนึ่งโซชาร์จก่อน
มันต้องมีเกรดสองสูงกว่า
จบกลับ
ยิงจั่ว
ไม่อันอันนี้
เมื่อกี้เรียกกูแค่
ไม่ในถูกเลยครับโซชาร์จหนึ่ง
คนนี้
อ่า ถ้าในถ้าในเก
ไม่ไม่ไม่
ก็โซชาร์จก่อนโซชาร์จไปก่อนแล้วค่อยทำตามเดี๋ยว
แล้วก็สกิลคนนี้เห็นรายการที่ไทย
อ่าเราลองเรานับผลว่ามันได้ไหม
ไม่กด
มันบอกอะไรเกรดสามกับสามใบได้ไหม
กดรายการที่ไทยจั่ว สกิลนี้ทำงานเอ้ยคนนี้ก่อนคนนี้บัสหนึ่งก่อนเพื่อให้ให้ถึงแวนเบรกแล้วคนที่ไทยและหงายแดมด้วย
ดาจิเวลอยู่ไหน เคาน์เตอร์
โอเค
โซชาร์จ
ถึงเวลาเล่นแล้วบัตเตอร์เฟสเบลสกับใต้กล่อง
อ่ะ
แวนตัวหนึ่งปัดห้าพันให้แวนปัดห้าพัน
ขอดูหน่อย
เทคมาตีถ้าแวนตีชาร์บัสเบลสมันจะโจทย์หนึ่งยิงหนึ่ง
Oh my god
เฮียไม่ดีวะ
มันก็คือได้มือสองใบทุกเทิร์นไอ้ได้มือได้มือได้มือสองทางทุกการที่ลง
สอง
มืออยู่ในสนาม
แบบแน่ๆ
มันกาโซชาร์จหนึ่ง
บรรกูดก่อนการนี่ว่า
เออไปเลย ยี่แปดบวกแปดพัน
โอ้ยโซชาร์จก่อน
ปกติ
เมื่อกี้เท้าโดน
ปกติสองหกตีแวนสกิลเมื่อตีจั่ว
เมื่อกี้ใบไหนวะ
ไม่ป้องกัน
ทิปเปิลไดเกียร์หนึ่งเกียร์สอง
ใบนี้ใช่ไหม ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
แสดงได้เราหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อย่างไรก็สแตนได้
ไม่บอก
เราไปหาคุณเกตสามตกกว่าอ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ไม่มีสแตน
ปล่อย
บอกห้ามพันได้เลยตาหนึ่งมันสองใบ
กูใส่สแตนแปดใบเพื่อนเพื่อสกิลนี้บาสหนึ่งทิ้งมือ
สองแล้วแหละ
กาเหี้ยกานี้
เป็นคนนี้ จับงัดตัวหนึ่ง ปัก
ไอ้ที่นี่บอกว่าเมื่ออยู่ในเซิร์ฟ
คีกับไลท์กันเป็นหนึ่งเหมือนเดิมอันนี้ตีสกิลมาติว โซบัสหนึ่ง บวกพลังตามช่องว่างบวกหมื่นตีสองหมื่น
ถ้าสมมติกูตีแล้ว
เฮ้ย
มันจะติดไงวะ
โอ้ย
เพราะว่าอันนี้ต้องแบบโซชาร์จสอง
จุดหนึ่ง
ไม่เป็นไร
แต่ว่าตอนนี้โซชาร์จไปหนึ่ง
อันนี้ตีสกิลมาติวจัวหนึ่ง
ไม่
ไลท์เดียว
เทคไหนเลยเมื่อโจมตีอ่ะ
จีกา
อ๋อเมื่อโจมเมื่ออยู่ในโจมตีปะ
เอ้ย
อ๋อแอคทีฟแอคทีฟมันเกิดขึ้นกับแวนอันนี้มันเมื่อโจมตี
แล้วก็โซบัสหนึ่งชิวบวกหมื่นห้า
มันอยู่ใน battle phase คนละ phase กันเลย
จะเป็น
อ่า
สามหมื่นสี่สาม
สาม โอเวอร์เพื่อน
อ๋อแต่กูกดไม่ได้บอก
เลย
โอเวอร์เข้า
บอก
เก็บศูนย์อุ้ยคอนโล
บ้า
ได้แล้ว
บ้าเลย ลืมหาจีเลยไอ้เหี้ยเล่นกอยไก่จัด
เคาน์เตอร์บาร์ บาร์หนึ่งโซชาร์จสอง เจ็ดต่างกันทั้งหมด
มือเท่าไหร่
สิบใบเอ้ย
หนึ่ง สองอืมไม่
มวยกูเกลียด
ไม่มี มือ
กูเกลียดเกมนี้มาก เกลียดเหมือนกันกูไม่ได้จั่วใช่ไหม
แต่กูมีนี่
ฮะ เฮ้ยละลีเจียนเหรอ
มาตัวชาร์จสอนถ้าการที่ถูกอ๋อเกตต่างกันทั้งหมด
ถ้าตัวชาร์จเกตต่างกัน
แมงเกตแมงเกตเจอมันกันคู่เลยไอ้ห่าฮะ
อืม มันคิดก่อนไอตัวนี้บอกว่าเมื่ออยู่ในเซิร์ฟเวลาการเปิดสองคนนี้เลือกเกมหนึ่งใบแล้วก็ยัดเข้าโซ
แนะนำกดสกิลแวนก่อนก็ได้นะเพราะว่ากดสกิลแวนมันจะเคลียร์เกตตัวเองแล้วก็เกตที่ต่างกันที่แกตัว
คอคิทับคิ
แต่นี่มันเป็น
อันนี้มันมันเทคมาตีเหมือนกัน
อันนี้ก็ออโต้เหมือนกัน
เทคมาตีกับเออเหมือนกันเหมือนกัน
แล้วก็คอเกตหนึ่งครับ
มันเรียกลำดับได้
อันนี้ตีแวน
จากนั้นกดเทค
โซบัสสี่
ซีกเดอะเมด
เมด
แล้วกูควรเอาเทียอะไรออก
ไม่รู้ไม่ได้มี
ซีกเดอะเมดออกมาเป็นเกโตไดยูชะแล้วก็แถวหน้าบวกหมื่นตัวเองบวก
เกรดที่แตกต่างกันเลือกแวนการ์ดคู่แข่ง
ได้ ยู ชา
ชา แปลกๆอ่ะ
อ่า
เข้ามา
แต่ไม่มีเกมสายนี่กดไม่ได้นี่
มันไม่ได้บอกว่าต้อง
เข้ามา
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ใบ ถ้าไม่มีสายก็กดไม่ได้
เข้ามาดิวะ
เลย
เลือกการ์ดจากดอกโซโซไม่เกินหนึ่งใบ
เท่าไหร่
โอ้โห
เฮ้ยเออว่ามีโอ้ย ห้าสี่ใบ สี่หมื่น
แปดหมื่น
เก้าหมื่นเก้าหมื่นสี่
นี้เท่าไหร่วะ
มันจะเป็น
คูณสามบวก
สี่ยี่สิบเก้าหมื่นแปดเก้าหมื่นสี่
พัน
อ่ะยี่สิบสามบวกหมื่นหนึ่งเป็นยี่สิบสี่
สองหมื่นสองหมื่นหนึ่ง
ก็มันยี่สิบสามไอ้สิบสามสิบ
ยี่สิบสี่
เห็นไหมโอเวอร์
สาม
ยี่สิบสี่
ออกไปแล้ว
ยี่สิบสี่บวกกับอีกแปดหมื่น
ออกไปเยอะด้วย
ก็เก้าหมื่น
เก้าหมื่นสี่ไอ้นี่ลงมาบวกหมื่นแถวหน้าทุกตัว
สี่ได้ปะ
ปล่อย
บวกได้ปะ
ไม่ได้
โอ้
งั้นก็เอา
บอก
พีจีวัน
จะพัฒนาอะไรเธอหน้า
ทิ้งเป็น
แจ็คเบิร์กกูไป
ไปสัก
นี่
เพื่อน
แต่อย่าลืมว่า
ตัวชาร์จไปกี่รอบตัวชาร์จไปกี่รอบจำได้ไหม
ถ้าเช็คเจอคีโยนคีให้นี่แล้วเช็คอีกใบเป็นเกียร์สามเตะพีจีได้
นี่หนึ่ง
เฮ้ย
อันนี้สอง
ก็มาดิวะ
สามบวกหมื่นห้า
สับอะไรทั้งนั้น
ครับ
ห้า
ตัดอย่าง
สองหมื่นหนึ่ง
ไปตัดแล้วตัดแล้ว
ทำไมบอก
แต่สองไดก็มาดิวะ
ไปเลย
สองหมื่นสามสองหมื่นสาม
ว่าเช็ค
สองหมื่นสาม
เกียร์สามไม่ได้
สองหมื่นห้า
ไม่เช็ค
เช็ค
เฮ้ยเหี้ยอะไร
เกียร์สาม
เออยิงไหมยิงไหม
ครับ
ฮะ
ยิงแดม
ยิงได้อ๋อยิงได้นี่หว่า
เอ่อทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
เดี๋ยวเรียกกระเจ้านะ
ไม่ยิง เพราะว่าจะไม่ใช่ไม่ใช่
ได้ครับ
เอายิงก็ได้ยิงก็ได้
อ่า
เอ่อ
ที่กระเจ้า
เก่งพนันโชว์การ์ด
ยี่แปด
แปด
หนึ่งใบเป็น
ขอหมื่นหนึ่ง
ฟอนไปไหนก็ได้ตอนนั้น
เฮ้ยหมื่นหนึ่ง
กูโชว์ได้ปะเนี่ย
ยี่เอ้ย
มันบอกว่าโชว์การ์ดเป็น
สามสาม
สามสาม
เป็นแบ็คเบอร์หรือไอ้นี่ที่หายไม่มีแค่ไหนเลย ลงมาแล้วกันจาก
สองหมื่นกับ ห้าพัน
ผ่านเธอเลย
สามแปด เต็มแล้วระเบิดรอบสองซัดเถอะแต่อันดอโซเพอร์ดิไม่มีอะ
เอา
เอาคิวทิ้งใจ ลงมาเป็น มีสองแดมมาเสียดาย อันนี้พ็อกซี่ประกูดนะอย่าเพิ่งใส่ใจเล่นปกติกัน เป็นเหมือนเดิมคนสุดเกรฟดราก้อน โซนี้ โซนี้สกิลมาลงโซบัสหนึ่งยิงทั้งแถว
แถวไหน
แถวแถวแถวตั้ง
ไม่เอาเอาแถวไหน
แถวแถวนี้ แล้วก็ยิงไม่ครบสองใบที่จั่วหนึ่ง โอสแตน คอนเฟตเกฟสกิลเบรฟไอ้เบรฟแล้วเบรสไอตีหนึ่งใบจากนั้นเบิร์ด ต่อมาตีมันจะโจทย์หนึ่งยิงหนึ่งนี่
อาโคจริง
อ่ะตีไป สกิลมาตีครับรีไทายแล้วก็จัว กับซิงโคเนียลถูกรีไทายกับใต้ สับซอง ตัวหนึ่งปัดห้าพันให้เป็น ตอนซ้ายปัดห้าพัน
ๆแต่คิดเดียว
แวนตีออก ยี่สิบแปดบวกแปดพันสามหกตีแวน
ลงมาก็ได้
แน่นอนอะไรก็รู้
มันดีไงเพราะว่าเพราะแบบแกโซบาปุ๊บแล้วแกก็ฟอนคืนได้
แกไม่รอดแน่ เป็นไร โอ้ทิกเกอร์ ร้อยล้านพลังให้แวนการ์ดถูกการหนึ่งใบ
นั้น แบทเทิลเฟสเลยอันนี้บอกว่าเมื่อแบทเทิลเฟสเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
แล้วก็เช็ค แล้วก็เช็ค สแตน
แมกกามันแพ็คเปิดเอ่อโจมตีจากสนามได้บวกหมื่น
แวนหนึ่งตัว ไม่ผลคิวหลัก โอเค
ยิวทิกเกอร์ยิวไม่ได้
ไม่ได้เฮ้ย
ไม่ได้แค่เดินแบบ
อีกรอบนึงร้อยล้านตีแวน
เออ
อยู่ยี่อยู่ยี่อยู่ยี่สิบเอ็ด
ไอ้เหี้ย
ร้อยล้านตีแวน
ไม่ป้องกัน
ชิปเปอร์ได้
ให้บ่อยไง
สแตนลุกขึ้นมา เช็ค ลุก
ลุกขึ้นมา
เลยด้านด้านด้านขวาของหน้าแล้วก็เช็คฮิวฮิวได้
เออ ตาโกจริง
พลังให้หมดให้ด้านซ้าย
มีตัวตีแล้วกันสองหมื่น
ทีเดียว
ที่แวน
ๆไม่ป้องกัน ได้
สกิลนี้มันบูเป็ดมาหนึ่งทิ้งมือ
ห้าพันเป็นหมื่นเลย เทคคอนบอกว่า
ทิ้งเป็น สแตน
ถ้าไปจ่ายฝั่งถ้า
ลุกขึ้นมา
ใช่ใช่
ร้อยล้านอีกรอบหนึ่ง
เอ่อหมื่นหกตีแวน
ได้เช็คเป็นสแตน
ปล่อยเอามา
แต้มหนึ่ง
ได้
เดี๋ยวนึง
ชิคคือ
หมื่นสามตีแวนไม่ต้องตี
คิดเข้าทิกเกอร์แต่ห้าพัน
สกิลมันมันเป็ดวัด
เขาต้องบ้านหนึ่งจากนั้นหนึ่งใบแค่นั้นแหละ รับได้แค่นี้
ทิ้งเป็น
ทำไง
พีจี
พีจีเลย
เฮ้ยลืมไปมันจั่วด้วยนี่ว่า
กูรู้โดนดี
เช็ค
เออ จั่วสอง
เช็คเช็ค
กูรู้โดนดี
จริงๆมันต้องจั่วจั่ว
จั่วได้จั่ว
ลอยมาให้ข้างหลัง
อันนี้อันนี้คือจั่ว
เอาเลย
อ่ะ
นี่ก็จั่วอะไรก็ได้
มันหิวได้ปะ
อ่ะเป็น
นะ
อันนี้มันหิวได้ปะสองแดม
คิวได้มันสองแดงเท่ากัน
เดี๋ยวการส่งไป
พูดจริงมิดเพย์มานานมากเลย
ลอยมาข้างหลัง
เมื่อกี้อ่านเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้แสดงเลย
นี่ บ๊ายบาย
ไม่ได้แสดง
ทำไมอ่ะ
ก็
เอาไปเป็นทำเป็นบายบาย
ก็แสดงไปแต่แรก
อ้าวก็มันบอกด้านหลัง
อ๋อ
ไม่ไม่หมายถึงว่าลอยมากูเนี่ยข้างหลัง
งั้นตอนนี้กูมีไดเดียวกูให้ข้างตีก่อน อันนี้ตีสกิลมาตีตัวบัสหนึ่ง
เอาไป
ปัด
ไอ้มันบวกคีด้วยปะ
ปัดสองมาจากข้างล่าง
โอโอเวอร์เก็บบวกคีด้วยปะ
บวกคิให้ตัวหนึ่ง
กูบวกข้างหลังหมดเลยอะ
บอกช้าไปหน่อยเฮีย
ไอ้เหี้ย
วันนี้แวน ยี่ห้าสามหมื่นห้าตีแวน
อ่ะเดี๋ยวนะเพราะกูกูก็จำไม่ได้
นั่นจะตัว
มันจะคิดได้แสนอะไร
ด้วย
มันกูยืนยี่สิบหก
สองยี่สิบเอ็ด
ตัวหน้า
ไม่กูตกห้าพันด้วยเป็นเท่าไหร่
อะไรเมื่อกี้มีพีจีเพิ่ม
ยี่หกไอตีสาม
ไม่บอก
เอ้า
ห้า
เอาพูด
ไป
เอาหนึ่ง
ไอ้พวกนี้
หมื่นหนึ่ง
วันตีแฟนมาตี
เพราะกูจำว่าเขียนไม่ได้ไง
ยิงจั่ว
ไม่ป้องกัน
เช็คสแตน
ได้แต่เขียนแต่ว่าเขียนไม่ได้เก่งมากเลย
ไม่เอาไม่เข้าหลังเหรอ
ไม่มันอันนี้มันลุกไปแล้วไม่ไม่เจอไม่เจอสนาม ตอนเช็คมันไม่เจอ
ชิบ อ่า จูจี
ตีเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าโซบัส
น่ากลัวมาก
มาก่อนมาลากูด
เดี๋ยวรอมาลากูดมา
มาลากูบ้านเกี่ยวป่วย
เยอะ
เทิร์น
ไม่ไม่ไม่ใช่เท่ากันหรอ
จัว ไลท์จัว
อ๋อไม่มันบวกเป็นห้านี่หว่า
อะไร
พันเท่าไหร่
เอิญ
ตัว แม่งเอ้ย
เฮ้ยไอ้นี่ เข้าโซเขาจะชาร์จ
ไม่มีเจียวหา
คือคิวไม่ได้คือคิว
แล้วเธอจั่ว
ปล่อยเลย
ตัวได้
ที่
อ่ะ
สแตน
ตัวช้าหนึ่ง
เทิร์นจัวอีกไซเคิล
ขี้อีกแล้ว
เฮ้ย
ขี้อีกแล้วเหรอ แม่โซชาร์จขี้อีกแล้วเหรอ
มึงกู มึงรู้อะไรมาปั่น
มือหมดเหรอเอ้ย
สิบเจ็ดสกิลมาตีสบัสหนึ่งในฐานะแท็บ
กูเชื่อมึงเลยเว้ยเพื่อน คอร์บ้านหนึ่ง ตัวชาร์จสอง
สิบแปด
โซชาร์จขี้ไปหมดเลย
สิบเจ็ด
ไม่ได้เกต
อุ้ยแต่กี่ใบ
ได้เกตตากันนะจวดได้แล้ว
เกตากันได้จั่ว
ได้ทิกเกอร์ขึ้นมือจบ
แต่ไม่กูไม่ยีกูแค่
กูสับยังไงของกูเนี่ย
เอ๊ะทำไมกูถึงอยากเริ่มก่อนวะ ทำไมกูไม่มึงจับเลยเออไม่เป็นไรได้มือเพิ่มมาดีดี
อันนี้อันนี้หมดบวกหมื่นห้า
หมื่น
ปล่อยเลย
อืม
อยู่ในมือกูตั้งแต่เธอแรก
ร้อยล้านให้บรรยากาศ
อยู่ในมือกูตั้งแต่เธอแรกไม่ได้เล่นเลย
แต่
ทำหน้า
มึงใจจริง
อ่ะเตรียมเลย
กูใช้ความสามารถแบบไหนเนี่ยโทมัส
อือฮึ
คือ ไลฟ์เป็นยอดมหาเทพยูจีน
ฮะเดี๋ยว เมื่อกี้คือดาเมจเหรอ
เออ
กูใจกูใจ กูเช็คดาเมจตัวเองทำไมวะ
โทมัสชี
อะไร
ปรับขับขับดาเมจเลย
ปรับปรับเลือดเหลือหนึ่ง
หรือกูไม่ไลฟ์ด้วย
แล้วแต
บวก่
อ่า
ไลฟ์ด้วยเพราะกูมีเพอร์โซนาไลฟ์ ไม่เลยเฮ้ยฝั่งนั้นเกียรติสามลุกได้เสียได้เสียได้กูไลฟ์
ข้ออีก
พีจี
ไปยี่สิบเอ็ดเฉยๆ
โดนห้าหมด
ได้
สอง
แต่จะปล่อยค่าเหี้ย
หมื่น
เท่าไหร่วะบวกหมื่นห้ากับอีก
ได้เดียว
สาม
ปล่อยก็ได้
สามหมื่นเท่าไหร่วะ
สอง
เท่านั้นแหละ
ยี่สาม ผ่านเลย
ไม่เดี๋ยวเท่าไหร่นะ
หนึ่ง
เอาไปว่าพีจีแล้วนะกูเก่งแหละ กูรอให้มึงเหี้ย
ฮะ
ไม่มี แล้วโดดจะอยู่
แถวหน้าบวกหมื่น
ตัว เฮ้ยจะไปฝึกไปไหนหมด
บวกเลข ใช่ครับ
ฟาเลยดิฟา
แล้วไอ้วันแล้วก็ไอ้นี่
ไซเป็น
ผู้โดนแห่
ใช่กูโดนแห่
คำถามคือ
ดวงซวยเฉยๆหรอก
มึงมีหรือเปล่า มึงมีฮิวเกียร์สามหรือเปล่า สิบแปด
มันมีแหละ แต่กูยิงตรงเนี้ย เอ้ยมันแค่สามคีปะวะคีการ์ด
ดูไหมฮาเวฟเลย มันต้องเฟดไม่กดเทคนะ
เอาไปเลย กีฟอน
หมื่นสาม
เออ
ยิงไปเลย
ตีแวนตีแวนไอ้นี่บอกเมื่อโจมตีแวนการ์ดโซบาหนึ่งลุกเลย
เฮ้ย ถ้ามึงเปิด
เข้ามา
หมื่นสาม
จะสองคีสามคีห้าคีก็โนการ์ด
อย่าตัวเองเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเปล่า
หมื่นหนึ่งตีข้าง
หวยติม
พลังความสิ่ง
เหี้ยอะไรวะ
เออสองหมื่นหนึ่งตีแวนที่เทคมึงได้แดมกูได้เคาน์เตอร์ชาร์จ
ใช่ ใช่เซอ
ไอ้นี่ตัวอื่นตี ไอ้สัตว์ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้
พลังไง
ไม่มีบาสเลยเว้ย
บวกสามบวกสองพิธีคอนอย่างนั้นเหรอ
ได้แล้ว
สองหมื่นหนึ่งการไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวก็แพ้แล้วปล่อยดีกว่า
หมื่นสามตีแวน ไม่กี่เววะ
อะไรไหน
ปล่อยเลยพี่จ๋า
สี่ปะ
ได้เลย
เออ
เวอร์เช็ค
หนึ่งสองสามสี่ใช่เปิดการ์ดหนึ่งใบไม่มีรีไทาย
คีย์ของทิกเกอร์ ที่แว่นพลังได้
เย็น
เช็ค
ก็เช็ค
เช็คเช็ค ออกซ้าย
สี่ขี้
สองหมื่นสามหมื่นสอง
สี่ขี้
พีจี
ที่
ติ๊กแฟร์
เฮ้ยที่อะไรกูตายไอ้นี่จบเทิร์นเข้าโซ่
ติ๊กแฟร์ สแตน
เปิดการ์ดหนึ่งใบพันเลย
มาพัน
ที่สอง
เฮ้ย
ผ่านเธอเหรอขนาดนี้
สองหมื่น
ไม่ต้องเล่นที่อะไรแล้ว
ฮะ
ชัวร์
สองหมื่น
เผลอโซน่าหน่อย
อามัน
เห็นไหมความหวังเพอร์โซนา
กูเชื่อ
เออมันมันต้องหงายคิวมงกุฎได้ใบหนึ่งก็จะเป็น
ไอ้เหี้ย
สามสิบสาม
เว็บสามตอนนี้ยี่สิบแปด
ของไอ้ปูนการ์ดทิกเกอร์เข้าโซของกูการ์ดทิกเกอร์ขึ้นมือ
สองหมื่นห้า
ปัญหา
ลงสนามโทษครับ
หมด อีเหี้ย
หมื่นกับห้าพัน
พัน
แต่เราละมือ
กูเชื่อ
แต่
มันจะมาเลย
มึงดีนะกูต้องเชื่อมึงโควต้าสอง
เพอร์โซนาไลเดอร์จัว
อะไร
โควต้าสอง
ได้อะไรเกสาอะไรเกสาเฮ้ย
ได้จัวได้จัวหนึ่ง
ได้จัวเด็กจะหมดแล้วมั้งไอ้ห่าดูเด็กตัวเองด้วย
ช่างแม่งดิเฮียยังให้กูตายอีก
เด็กเหลือเท่าไหร่แพ้นะ
ไม่หมดไม่หมด
ไม่หมด
แอนเซนเวฟดากอน
ตายยังไม่ตายหรอก
ไม่หมดห้าใบ
ถ้าปิดแกไม่ได้นี่ก็แพ้กันเลย
เออ
ตีคนนี้
ง่ายๆ
แวนติดยูจีนมือไปเสียบโซ
คิดทำไม
ยิงยิงคนนี้ จั่วหนึ่ง
เอ่อ
คอมานี้สกิล
ต้องตีนี้ก่อนนะ มีบูสแปดพัน
ลุกมาลงโซบาร์หนึ่งยิงทั้งแถวแถวเน้นมาตรงนี้
กูมีกูมีใช่
ยิงไม่ครบสองใบจั่ว
กูได้มีสองกูใช้ความสามารถอันนี้ก่อน
คอสแตน แวนการ์ดสกิลบ้านหนึ่งไอตี
จึง
เป็น
สอง
ไทเคน
เข้าโซ
แวนได้ถึกเบลสแล้วก็ตีปุ๊บมันจะยิงหนึ่งจนหนึ่ง
แล้วก็ความสามารถแวนเอ่อ
เข้ามาเลย
บัตเทิลเฟส
สาม
เบลสกับไตกบ
สองหนึ่งศูนย์
ปัดตัวหนึ่งห้าพันบอกเลยว่ามือกูไม่มีทิกเกอร์เลย
โดนกูโดนแน่ไอ้เหี้ยไม่ตัดด้วย
นี่เท่าไหร่วะเอ่อโฆษณาด้วย
เออไม่ต้องไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บพีจี
พี่จีเยอะจังวะ
กูมีห้าใบ
กูบอกหมดแล้วไอ้เหี้ย
เออ
เดี๋ยวรับมือ
หนึ่งแกะ
ตี
กูมีสี่แดมปล่อย
ข้าง
ยิงหนึ่งจัวหนึ่ง
ข้างเหรอ
ข้าง
กูเห็นทั้งหมดไปแล้วสามสาม
ตีออก ยี่แปดสามหกตีแวนทำไร
เอ้ย
สัตว์ยังไงกูก็เห็นใบหน้าตาสิ
มือสี่หก
ไม่ป้องกัน
ไอ้เหี้ยไม่
เป็นได้หนึ่ง
ไอ้เหี้ยไม่เอาหนึ่งใบแปดท็อปกูก็รู้ไปที่สองกู
สาม
ไอ้ยา
ไป
ปราณยาอ่อน
เดี๋ยวลงมาได้หนึ่งสแตน
นั่นแหละดับ จบเลย
โอเค
ก็ไม่ได้เหมือนเดิม
ไม่ได้เหมือนเดิม
ยังไงกูก็แพ้อยู่ดี
ฮิวชิกเกอร์พลังแวน
ดูไม่ได้ สกิลแวน
ยี่สาม
บัสหนึ่งทิ้งหนึ่งไปยูจีนจับลูกแวน
ลุกขึ้นมา
เหี้ยรู้อะไร
เอ๊ะเลียตีก่อน
ใช่เดี๋ยวตีก่อนตีสกิลโซบัสหนึ่งปัดอีกมือหนึ่งโอเค
เราสายแพ้โอเวอร์ตก
ยี่ห้าสามห้าตีแวน
โอเวอร์ตก
สามห้า สามสาม
แพ้ใครมองหมด
สามแปด
มันถ้าไปสองพันสาม
แวนตี
สบายลุกไป
เทคมาตีจั่วหนึ่งยิงหนึ่ง
สองหมื่นสาม
สองพันสามตีแวน
ไม่ต้องการหมื่นห้า
ตีออกสามแปด
โนกา
เช็คสแตน
ใช่ไหม
จับลุกจั่วหนึ่ง
ใช่ใช่ต้องหมื่นห้า
เช็ค
ไอ้เหี้ยนี่ฮิวไม่ได้ด้วย
พีจี
เออ
โอเค
ปล่อย
ฮิว
ก็ พี จี ไปยี่สิบโซบัสหนึ่ง
กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงต่อไป
บวกอีกหมื่น สามสิบสี่สิบตีแวน
มึงไม่เข้ากูหรอกไอ้เหี้ยมึงไม่เข้ากู
ร้อย
แมทเตอร์กูไม่ออกอะไรอะไรวะ
มือมึงมีอะไรอ่ะ
ใครมีใคร
สี่ไปดิ
มังกรมังกรเกียรติสามคนเดียว
แกมีเลย
ที่ก็โซชา
หลายลายกู
ผ่านเทิร์น
ไม่ไม่ออกเลยเฮียเพิ่งออกเมื่อกี้
ดรอ
ไม่เอาอะไรเลยชีวิตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดใบ
ได้ใครตาเดียวจริงๆไหม
ยิงเลย
แต่เดี๋ยวจริงๆนะไอ้เหี้ยไอ้สัส
ต่อย
คำพูดของคนเล่นลีออนจริงๆ
เจเนเรชั่น
ไอ้กระบอกอย่างนั้นเหรอ
นายน่ะมีหรือเปล่า
ทำไมทำไมเหมือนกูอยู่ในอนิเมะเลยอะ
เข้ามาสิปันคุ้ง
ปันคูเหี้ยอะไร
ชื่อมันหมาเลยชื่อมัน
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามไม่มี
ควาย
หมื่นกับอีเตอร์สิ
เขาจะมาหนึ่งยัดโซ่ทุกคนอยู่ได้
โอเค
แล้วแวนกันตีเลยก็ตีบัตหนึ่งหงายไอสามหมื่นห้าหมื่น
เอาเขาเขาสับฟาโลแล้วเอาไอ้เหี้ย
เจ็ดหมื่นแปด
ควายระเบิด
ปล่อย
ไอ้เหมียวเด็กมึงโดนสับฟาโลไอ้เหมียว
อะไร
ไม่ได้เหรอขอโทษขอโทษ
ไม่
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธจะจับเสื้อไอ้ลง
ปล่อยเลย
คริติคอลทิกเกอร์ทั้งหมดส่งให้แวนการ์ด
เดี๋ยวอ๋ออันนี้คืออะไร
สามพิชิต
ไลน์ไลน์กูรู้จักอ่ะ
ทั้งหมดส่งให้แวนการ์ด
รู้จัก อยู่แล้ว
ผมจะใช้หนึ่ง
เฮ้ย ไอ้
สามแดม
ฮิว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 ไปที่หนึ่งฮิวได้ไว้วันกาด
โอ้ยเอาแล้วโมโมโม
มี
ฮิว
ฮิวไปที่สองตายได้
อ้าวตายเดียว
เอ้าทำไมอ่ะ
เอากระแดงมันหก
ยืนห้า
แล้วก็ถ้ารอดไปได้ก็คาตุบัสหนึ่ง
ลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน
เอาลุก
ลุกก่อนเออลุกก่อนแล้วตีตีไปตีได้หนึ่งตีได้หนึ่ง
รอดไปได้ก็ อันนี้ได้หนึ่ง
แจ๊ะ
แล้วก็บัสหนึ่งแต่ยูชักรีเวิร์กต้องพอด
พีจีก็มีนะแต่มีไปเดียว
เอ๋ไม่พอ เออ
ทำไมมึงเริ่มก่อนกูก่อน
อะไรนะ
ทำไมมึงเริ่มก่อนเลยกูชนะมึงกูเริ่มหลังก่อน
กูไม่รู้เหมือนกัน
อะไรวะ ไม่โดนร้อยล้านไปสี่รอบไปถอยถอย
เยอะเยอะ
ตัว